ทรงผมใหม่ของธวัช เมืองเถินครับ เนี่ยตั้งแต่ตัดผมมาเนี่ย จะต้องมาตัดที่ร้านนี้ร้านเดียวนะครับ แล้วก็เป็นร้านที่ตัดได้ถูกอกถูกใจ ช่างตัดผมนี่นอกจากจะตัดผมเก่งบ่ปอนะครับ เสียงดีต่างหาก อยากจะให้ท่านได้ฟังเสียงจากช่างตัดผมของผมสักท่อนเนาะ อาช่างครับฮ้องเพลงให้ฟังสักท่อนครับ
น้ำตาข้าไหลอาบหน้าตวยซอหาแฟน หลายเดือนแม่เนื้อแน่น ลงจากดอยบ่ข่าวมา ป้าป้อเลี้ยงเงินถัง ฟังนี้บ่มีกำลา ปลูกกะหล่ำก็เช้า เศร้าคืนคม บะเขือส้มบ่มีกา
<laughs> เปิดชมได้ก่อนครับ
ฮะ
นายช่างเปิดชมได้ก่อนครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ครับ
แซะวาวีครับผม
แซะวาวีนะครับ พระเอกหนังคนเมืองคนแรกของเฮานะครับ ที่เป็นเผ่าอาข่าตวยนะครับ
ครับ
เรื่องอะไรครับ
เสือภูเขา
เสือภูเขานะครับ
ครับผม
และนักร้องอาข่าคนแรกนะครับ ที่สังกัดค่าย
คนเมืองเรคคอร์ด
คนเมืองเรคคอร์ดตวยนะครับ <laughs> แล้วโด่งดังที่สุดก็คือเพลงตะเกียนะครับ
น้ำตาอาข่าครับ
ครับ เป็นเพลง
ประกอบกับเสือภูเขา
เป็นเพลงที่ประกอบหนัง
เรื่อง
ฟอร์มใหญ่เลยเรื่องเสือภูเขานะครับ
ครับ
และมีน้องตู่ดารณีเป็นนางเอกตวย
ครับ
มาเดี๋ยวนี้ถ้าเซาะผ่อใน YouTube น่าจะมีอยู่เนาะ
มีครับ เพราะว่าป๋าฮดก็เอาลงไว้ครับผม
มีอยู่เนาะ มีอยู่เนาะ ครับแต่ก่อนนี้เป็นแผ่น
ครับ
VCD
เพราะว่าเทเลมูวี่เนาะ เป็นแผ่นเนาะ
แม่น แม่น
ครับ
ลองเสิร์ชผ่อใน Google หรือว่าใน YouTube
YouTube ครับ YouTube
เสือภูเขาน่าจะมีอยู่นะครับเนาะ
ครับ
ท่อนฮุกว่าไงก็ท่อนฮุกอะ ท่อนฮุก ขอท่อนฮุกอ่ะ ก่อนลาเนี่ย
อ้ายครวญเสียงเพลง ลงดอยเซาะหาคนดี ปิ๊กดอยเสียที อ้ายมาเซาะหาสามวัย
<laughs> มาละ
โอเคครับ
โอเค ว่างๆ ว่างๆ มากับเตื้อหน้าจะมาใหม่แล้วก็อย่ามาหื้ออาแซะฮ้องก็ฟังจนหมดเพลง
ครับ
แล้วมีเพลงอื่นๆ ตวยนะครับ
ครับ
อันเนี้ยบ่ใจ้เฉพาะเพลงตั๋วเก่านะครับ อดีตนี่คือเป็นเงาเสียงของรุ่ง
ครับ
สุริยา
ครับ
สมัยนั้นสุดยอดมากครับ เดี๋ยววันหน้าจะมาตัดผมใหม่แล้วก็จะหื้ออาแซะฮ้องให้ฟังใหม่ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ